โจ้เพิ่นรับสมัครตลก
อุ้ยมาหัวฟูแต่ว่า
กูสิไปหาเฮ็ดจังไดนอกูสิให้หัวหน้าไล่ออกกูสิสมัคร
แม่เด้บ่ลูกละ
ขึ้นว่าวะ
หน้าคือแดง
ไล่ออกจากโลกนี้เพิ่นสิไปรับว่องคนอยู่เต้แม่เยเวอร์
พี่ใจสีเสื้อสีแดงบ่
รับคือเก่า
โอ้ย
ให้แฮง
เออ
โอ้ย YouTube เงียบ มาได้จังใดน่ะ
ไหนล่ะ
มันอยู่ไกลๆอยู่โต๊ะไกล
เอาแต่จะรับใจดีเนี่ยเราเป็นคนใจดีเนี่ย
บอเป็นคนใจลาย
แก้มคือเหลืองเท่านั้นสุมือเนาะ
ใจดีแต่ว่าขันเทียงกับแม่
เอาบ่เหลียงจะได้ก็ยังว่าเจอยังกันเนาะ
เทียงกับขันเทียงกับแม่เลย
อีหลีติแก้ม
แม่จะบอก
เหลืออยู่น้อยเดียวเนาะสิถึกนะ
เครื่องเหลืองเครื่องเงิน
บอกว่าอย่าเล็งหลายเล็งหลายลูกก็ได้หลายเพราะยังหรอ
พอพอ กล่องเจ้าไทยคนขี้ร้ายขี้ร้ายผมซื้อซะ
เออ ซื้อบักแอม
ไทยข่อยมาสั่นแหล่แหล่
มึงผู้ให้ไอ้ยิบปรอง
เออเออเวอร์
มึงจะไปโทษกล้องเขา
เดี๋ยวกูให้ยี่สิบ
อันนั้นน้อง
เออ
ลูกเต้าเด้
กูจ่ายสดเลย
บ่ให้ก็ได้บ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
เจ้าเบิ้งกล้องข่อยไทยแล้วเบิ้ง
เดี๋ยว
เจ้าเบิ้งกล้องเราไทย
เออ
เดี๋ยวเจบีคืองามเถอะ
บ่แม่นเด้กล่องเล่าอันนี้อีหลีเห็นทุกหูคุมคน
เจบีคืองามแท้มึงขี้ให้อีผากเลยหัวเซิงมาใหม่ๆมึงกับผู้ให้ตัว
ไทยแล้วเด้อ
กูเบาหลอดไหล
เบิ้งแล้วไทยแล้ว
เจบีคืองามสัน
ยังไงเขาโรงพยาบาลว่าเดี๋ยวออกอยู่เจ้าก็พยายามมันได้เป็นอย่างนั้น
แยกอุ้งอิงแยกออกแน่
เออตายตัวตายเอาลุมลุมลุม
กระสุนเนาะ
บอกแล้วอย่าให้มันเซิงหลายบกวนนะมันก็เขาโรงพยาบาลตกประบาลมันขึ้นพ่อ
โอ้ยกูได้คนภาคอีสานคุยกันชอบเสียงดัง
สู้ชีวิตคนดีดีเนาะ
วิ่งไหน
มวยเอาเลย
คิดเบิ่งว่า
มา มามาทุกคนรถมาลุ่มกูนี่มา
เรา
บอกแล้วว่าเบาหยังขึ้นได้เขาด่าหลาย
แล้วมาแผ่หมูแม่อยู่นี่แม่เจ็ดแปดคนแม่
เจ็ดแปดคนลุมเราผู้เดียวเราบ่แพ้แหม
โอ้ยจะพากันเบาอีหยัง เออ
เออ นั่น
เบ้าหยังแก้ม
เขาฝากแล้วเนี่ยนี่
เจ้าอะไร
มึงหอบมึงหอบส่งไปใส่มึงหอบส่งไปใส่กูทำ
ไปไปขี่มา
ขี้เตะกินมาก่อน
เออห้าห้องน้ำกับพ่ท่านแม่งเอ้ยอย่าเป็น
เอา
เกือบไปหยัง
ยังแม่มึงเอ้ยพะนะ
แต่ว่าบอกไปว่าเจ้ากระเหลืองอีดีเหลืองแบบ
ฮะ
บอก
เหลืองเหรอเนาะ
กูให้เบิ่งว่าความผู้หายเนี่ย
เหลืองแบบสูบเลยไหม เจ้าตากแดดบ่
โอ้ยแมนดอก
มันอยู่แต่ในโฮม
เนี่ย เจบีทำไมสวย
เจ้ากินเขาวบ่สนะ
อ่าเนี่ยเจบีทำไมสวย
ลงทงมิแต่ลงทงเนาะ
ข่อยนางอันนี้ไฟหรือเปล่าพอเจ้าต้องไฟข่อยเออ
ดีแล้วแล้วว่าเขาสวยเออเออมันใหญ่
เจ้า
เพียง
ไรแล้ว
กินข้าวว่าจังไดน้ำหนักขึ้นสามโล
หันหันมาไหม หันมาไหม
แม่ว่าลาก็คืนด้วยกันเนี่ยมันออกมาแล้วก็ได้
เอองามมันเป็นน้ำไฟ
เว้ย
ผีหลอกมึง
ยังมาขึ้นสามโลตอนนี้
แกมป่องขึ้นสามโลอีหลี
พูดเด็กเขาเอางามพุ่น
สิว่า
ไปทำน้ำหนักมาเดี๋ยวนี้
ปกติน้ำหนักหลานอยู่ เสียบไปละ
เอาจากที่แรกๆที่สิบเก้าเป็น
สิบเจ็ดสิบแปด
เอา
ว่าที่แปดที่เก้ามันหาสิบสองเหรอตอนนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
นี่คือตะกี้
บีว่าคืนบีพอดี
ก็ว่าอยู่ตัว
ตอนนี้มัน
อันที่แรกก็ใส่สุดสีขาวอะขับขับแมันบออันเขาไปมินิแห่งขับขับ
แม่
แม่แม่ปีแม่ไม่เห็นเราโดน
เออเห็นบอ
สิไปเอารถอยู่ได้มือนี่
ไปเอารถหยังอีก
รถ
นี่ล่ะเด้อพี่มอน
ฉันถอยตำอ่ะนะกำลังแล้ว
ลามาย่ำใดไม่แต่สิหนี
เออ จัดการในหน้า
รับรองว่าลูกตรงนี้ก่อนพอมือนี่พอพออยู่นี่มืดมือ
เอาจริง วันนี้ไปกินเขาแล้วเหรอมา
เออแม่น
กินเขาแล้วบ่พอพอแล้วกินเขาแล้ว
กินแตะหมากฝรั่งเขียวกูเบิดแล้ว
อะไรมีอยู่สวบในหัวคนอยู่เลย
โอ้ยอันนั้นมันแมันหมาแล้วเอ้ย
ผู้หญิงหนาใสๆเนาะสมุนเนาะเทียบกับหนาไอ้แก้วมันก็สูสีกันอยู่
หัวยังเป็นหัวอยู่
โอ้ขอบคุณเด้ออันนี้ถือว่าเป็นคำชม
คลิปนี้เหมือนอัน เอามาบุหรี่แก้มเออตก
ยายเบิร์มัน
มันเหลือมาแต่อีเวอร์พุ่นล่ะ
เอา
เออ กูว่ามันมึงบ่อยู่แล้วแหม่
วะ
มาจัดการแล้วต่อดู
เออ
ไหน
เอาแม่หน่อยเอารถไปเซ็นเมื่อกี้
เหยียบเชวแล้วสักสิว่ากูว่าอยู่แท้
อยู่นี่เด้อล่ะ เอ้าแม่นตัว
แต่หัวหน้าได้กูออกกูก็บ่ไปใส่
ว้าแล้วอยู่ไปกินนอนลูกสาวเลย
ใส่หนีบ้านเหมือน
อืมเหลียงคือจะคนเป็นโรคเป็นคนป่วยนี่แม่ย่างเขา
บ่แม่นกูทาแป้งเหลืองยามเว้นน่ะ
ว่าอยู่คือว่าเห็นแม่น้อยเบิ่งคลิปแล้ว ถ้าแปลงเหลืองมานี่แปลงเหลืองขายติจ้า
เหลียงกับสีเหลียง
เอามันมีสีเหลืองกับสีขาว
เอาก็มาอยู่เลิกอยู่ในป่านผมก็ออกไปขี่ไปเยี่ยวไปเที่ยแต่สอดใหญ่เนี่ย
สีเหลืองใส่ทาย่ำเว้นโอ้จิเจ้าท่าดอกค่ะ ท่าสีแดงๆนี่เห็นบ่แก้มมันเป็นแดงๆมันใจมันใจเสียแดงดอกแม่ป้ามันมาแต่แม่แม่ป้าที่สุด
เพื่อนขาดความอบอุ่นแต่มานั่งแย่นั่งแย่ อุ้ยงานมีเด่นเป็นแบบป่าเด่น
เอาก็มานั่งทั้งในป่านเปลี่ยนลูกเหี่ยวบ่ตกเจ็บเทียต้องใช้
เสือข้อกระเช้าเปลี่ยนลุค
ยังว่า
ใน
เสือข้อกระเช้าแขนตุ๊กตา
เออคือบ้ากันมานั่งข้างในแต่
เจ้าของแม่มานั่งตันเขา
โอ้ยนี่บักแม่
เอาติเออแม่นอยู่ดอก
บ่แม่นเอาติมอนหน่อยต้องอนิสา
เออบูเก้าอี้ออกเด้อจันโอ้ย
พี่แก้วเอ้ากูตัวนี้
เออ กูตัวนี้นี่ มันหันทำทางเขาอยู่นี่
แต่ฉันตกใจอย่างของ
เปิดหมอลำเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเปิด
ฮะ
เปิดหมอลำ
หมอลำเนี่ย ตอนแรกมันโล่งๆก็เลยมานั่ง
เออมานั่งระว่าเต็มทั้งสองข้างข้างนี้ทั้งข้างนี้ทั้งหน้าพี่เนาะ
เปิดโลดละสิแกล้งเขาเจ้าติลิขสิทธิ์ก็บ่เป็นหยังดอก
เอาติโอ้แน่
หนูกับมานั่งน้ำเพิ่นคือกัน
บ่ทันได้ได้อยู่แต่ได้สี่นาที
ฟังนี่ก็สิฟังผู้ใดก่อนก่อนเป็นเอาบุญเด้
เอออีหลี
ที่ดีสวัสดีครับ
โอ้ยพี่เป่าบ่มาว่าหันนี่
ว้ายแม่ปี
สามสี่คนลูกพอกันใส่แต่ปานนั้น
คือบอกบอกหวานคือบอกมา
มาทันได้หวัดดี
แล้วกับบ่แพ้
บอกหวานคือบอกมา
เอาติโอ้คือปอมสวัสดีค่ะ
แต่เราเกิดมาสมัยกันจ้ะ
กีฬาสีมวนวาสัน
บ่มีดอกมีแต่ฟองน้ำเด้อนี่
พี่น้อง แก้วน้ำมาตอนหน่อยๆแก้วน้ำมาตอนหน่อย
ไป ฟองฟองน้ำเสริมยายเหล็กฮะ
อุ้งอิงเล่นไปอย่างแก้วนะมาเด้
แก้วน้ำมาตอนหน่อย
หน้าขาวแท้
พอหลอดว่าลาฮอดกูสูงว่าซั่น
เมื่อวานเมื่อวานมาไหม
ลา
อู้หวานม้วนกับมวน
โอ้ประหลอดว่าหลาหอดโกสุมพะนะ
มวนเหรอบ่มีเสียง
พอหลอดว่าลาฮอด
แต่ละคน
แล้ว
พ่อตายยังเสียกีฬาบอลมวน
มันมือเลยมัน
จะดีเสียผู้ใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟุตซอลสีแดงชนะบ่เมื่อวาน
ไม่รู้
สรุปสีแดงชนะหนึ่งอย่าง
ไม่ฟุตซอลฟุตซอลผู้ชายชมพูได้ผู้หญิงสีแดงได้จำได้
ฟุตซอลน่ะบ่
แมน
พัดผู้หญิงสีแดงเตะ
โอ้ยสีแดงบ่ชนะโอ้กูบ่เสียแล้ว
ประประธานสีเมาหนีเมียบานก่อน
เออฉันเอานี่ไปเก็บก่อนเด้อนี่
อีหยังนี่
ให้การทักบาทเนี่ย
โอ้ยหอบไปหอบมาอยู่
รู้ละน้ำเงินได้หกรายการวัน
เอาซื้อมาให้ข่อยบ่
เก็บ
เอาคนพี่ไม่
อุ้ยอยากได้อะ
ว่ามันเป็นตะเปื่อน
ไงบ้านี่
อันหนูอยากเห็น
เนี่ยจะได้เอาสี
อันนี้ได้ไหม
ตอนลอง
ขาว
พี่การ test ได้ไหม
ใส่ไม้ไหมจ๊ะ
test ให้ฟังได้ไหม
สิได้สร้างไหมอยากเห็นตอนลองใส่
รีวิวให้ฟังได้ไหม
นี่บ่
ไม้ว่ามันสิดังดีบ่สิไปไล่สด
เปิดบ่เป็น
เอา
อันเนี้ย
เราต้องซื้อมาเองหรือเปล่า
เอามันบ่มีแถมไม่มาติ
เดี๋ยวกลับมาใหม่
นั่นล่ะมันอาจจะแถมไม้
โอ้ยปาดมาหนักแท้ปาด
ไม่อยากได้
ไปแล้ว
คืออีอะ
สร้างให้แน่เจ้
เออ ลมพักวันนี้
ดังดีเลย
เอาสีเลยจ้ะ
สีแดง
ลองไปฟังเสียงลองก่อนก็ได้ พี่บี
ว่าสีน้ำเงิน
พี่บีส่งเพลงให้นะจ๊ะ
เอาแม่ อย่าเบาดูหลาย
หนูอยากได้แต่ว่าอยากรู้ว่าลองใส่ไม้มันเป็นจังไหน
แคบ
แม่แม่บอกแม่พอมาโดนแล้วว่าท่าน
มันมันมันเสียบไม้ได้ด้วยเหรอ
อันนี้บ่ได้จ้ะ
ท่านบอกเสีย
อ๋อไม่ได้
ต้องแบบของอิงค่อยได้
เขาว่าท่านมูยัน
พวกเองจักบาทของเอง
เขาท่านบ่มูอยากเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่มารุ่นมือคือเบาตายแบบแบบ
หมื่น หมื่นกับบ่แพงเลยเนาะ
ซ้ำมูแล้วคนนี้บอกซ้ำมูแล้วแม่แก้ม
ใส่ไม้ได้เนาะ
อย่าแบบใช้ไม้ได้มันจะงานนี่ถ้าเปิด
แมนก็เหมือน JBL อ่ะหมื่นเก้าหมื่นอัพ
ถ้าเปิดอันออนหน่อยๆดูว่าเปิด
มาให้แม่ยองก็ได้
เออไม่แม่บายกันนะเอาเออเอา
ดัง
เออยองมัน
มามาบัดนี้
เทพ
ยองมันหมาหน่อย
แม่ไล่สาวอุ้งอิงมาแล้วยังทางไกล
หมาหน่อยหมาหยัง
ได้ยินบ่
เออได้ยินเมื่อคืนนี่ล่ะ
บ่เป็นเอาลงติ๊กต็อกเหรอเด้บ่ลงแล้วเสียงก่อน
ไปเคลียร์พ่อโอ้คืออยู่ตลาด
รับเปิดตัวตัวนี้เอาตัวนางเอกตัวนี้
ก่อนล้ำผู้ใดเขียนให้
ก่อนล
บีกคู่มาลินได้ยินคู่บีกล่ำเมื่อคืน
เอาลำใส่แก้ม
เก่งเหรอวะ
ลำใส่แค้นวิธีลำใส่แค้นลำใส่หูบอเออน่ารัก
ว่าจะเป็น
ว่าแล้วแล้วเรียนก้อนคือซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมู่บ้านพากันเฮ็ดนี่หยังอีแหงเซินกินไก่น้อยบ่หมู่บ้านถึงบ่ก่อนบ่ก่อนติฟ้อนเป็นลำเพิ่นแหม
อยู่บ้านเฮ็ดอย่างลุงเองลุงเองอยู่บ้านเฮ็ดเอียงอยู่บ้านทำอะไรอยู่บ้าน
แต่ก็นั่งเล่นงอกๆแงกๆข้างหลัง
งองแงง
เล่นดองๆเด็กๆเพราะว่าเพราะว่าปีนี้โจรับคอนเสิร์ตหน่อย
อืมนั่งเล่นงองงแงงแงเด้เออมันเป็นยังไงหลวง
มีความรู้สึกอะไรในอยู่บ้านในรอบปีแต่อยู่บ้านเดี๋ยวขอมอมอแมนแมน
ไม่แก้ว
มวน
ฮะ
สบายใจ
จะเป็นจะหัวคุมเนาะ
โอ้ยอันนั้นมันคือหยังบุ
เยี่ยมกว่าแม่
ไปนั่งบ่หัวนอนไปกรุงเทพ
ไปเฮ็ดอีหยังมาน้อยนี่เฮียแตกเฮียแตก
เอาไปทำอะไรกรุงเทพไปอัดรายการเหรอมาลาไมดอนใช่ไหม
ไปรอบพนนไปแม่ดิไป
เอาไม่ต้องกลับไปที่ไหนจะไปที่เจ้าของเคียงเสียงไปแล้วทัวร์กี่ลงอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเที่ยวกรุงเทพ
ฮะก็เตรียมของที่บ้านกุลาวันที่ยี่สิบสอง
เออ
ลูกปาก
อุ้ยเบิ่งปากนี่ล่ะ
ไม่ดีคือสวยแหละ
สวย
โอ้ยน้องหน่อยกำลังมาเป็นเป็นห่วง
น้องน้อยกำลังมา
มันบ่แม่นน้องน้อยบ่ขี่บ่ตดบ่ขี่บ่ตด
ย่านแล้วตุนมันจะไปที่สิบหาได้บักตุน
แล้วใช่ไหมคะ
แม่นจ้ะ
ได้ข่าวแล้วได้ว่าพี่ต้นสิเปิด
มันจะไปที่สิบหาเลยย่านย่านบ่ตรงต้นแม่นแม่นบ่
อยากให้ต้นละเมื่อนั้นกลับบ้านกลับบ้านตีเลยบ่
อะไรค่ะตีสามพอนนหูว่าว่าหลายขากินซอยจูนั่นไปตูนบริเวณเลย
เออนั่น
มาฮอดแล้วมีกีรีบ่เห็นแต่ห้อยเห็นแต่ห้อยรถ
บ่เห็นแตะคนบ่เห็นคน
ลักกลับเนาะแม่น
เขาถ่ายจนรับเนาะเสียนนท์
โอ้ยกับเป็นหัวหน้าใหญ่เพิ่นนั่นล่ะตั้งให้ตั้งเจ้าของว่ากู้พะนะตั้งหมู่ว่าตูนพะนะ
บักอือบักต้นติบ่เจ้าของน่ะซื้อดีดีๆอืม
แต่ว่าให้อภัยเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นให้แสดงหลาย
น้ำบ่อาบแล้วเจ้า
ไปจัดการแม่แม่แม่ไปจัดการเลย
เดี๋ยวเราเข้ามา เดี๋ยวเราเข้ามา
เออ
กำลังจะอาบน้ำ
นี่แหละผู้สิไปจัดการ
ล่องพุ่มกับล่องพุ่มจากของหัวบ่รู้ประชุมวงหนึ่งไงวงสองเขาประชุมเรียบร้อยหมดแล้ว
เอาผู้ใดว่าบักต้นเจ้าชู้เนี่ย เนี่ย
เบื่อยานอนหลับเอาหวังเลยเบอร์นี่
โอ้ยกับพวก
โอ้ยอ้วนอยู่ใส่หนู
พ่อได้วันกับพ่อได้วัน
น้อย
เขาไม่ได้เอิ้นอ้วนตะกี้ไว้หยังเกาะมึงเนี่ยโอ้ย
จะคว้างนานหน่อยเรียนทาย
มือว่านแหม่แม่ลาว่าสิไปยืดผม ไปร้านใดก็บ่เปิดร้านมันเขาหยุดมันแม่
แม่บ่มีสิทธิ์ไปเฮ็ดมีแต่ให้ยาวแล้วก็ตัดอย่างเดียวแม่บ่มีสิทธิ์ไปยืดเพราะว่า
โอ้ผมมันอันนี้
เออมันเสียเนี่ยอยู่บ่ได้เด็ดขาด
มันเปีย
แม่น
อันนั้นละเลี้ยงซะเกินโอ้โอ้ตี เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ